สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้สี่โมงกว่าๆแล้วที่มุกดาหารนะทุกคน เป็นวันแรก ที่พยากรณ์อากาศเขาบอกว่าลมหนาวก้อนแรกจะเข้าสู่ประเทศไทย มุกดาหารรับเป็นด่านแรกนะคะทุกคน เย็นจริงๆทั้งวันเลยค่ะทุกคนนะ มีลมแบบนี้ทั้งวันค่ะวันนี้ครูดางดใช้พัดลมเลยนะทุกคนนะ อากาศดีมากๆตั้งแต่เมื่อคืนก่อนสว่าง นอนห่มผ้านะ เช้ามาสายมาบ่ายมาจนจะค่ำตอนนี้ มืดครึ้มแบบนี้ทั้งวันค่ะ มีลมเย็นๆพัดผ่าน นะ ให้ชื่นใจค่ะทุกคน ยังไม่หนาวนะคะ เพียงแต่ว่าสัญญาณลมหนาวมาแล้วนะทุกคนนะ มันกลางเดือนตุลาแล้วค่ะทุกคนนะ ปลายฝนต้นหนาวอีหลีตี นะ รอรับความหนาวเย็นได้นะคะทุกคน ประเทศไทยแลนด์ หนาวแล้วพี่จ๋า